ทับทิม มัลลิกา ตรวจเจอเนื้องอกในสมองเปิดบทเรียนหลังโดนพุ่งเป้าเป็นต้นเหตุให้ VRZO วงแตก เรียกได้ว่าห่างหายจากวงการมานานหลายปีแล้วสำหรับทับทิม มัลลิกา จงวัฒนาพิธีกร และอดีตยูทูบเบอร์ชื่อดังจากช่อง VRZO ที่ล่าสุดเจ้าตัว ได้ร่วมให้สัมภาษณ์ถึงบทเรียนชีวิตที่ผ่านมาตลอด สามสิบหก ปี ในรายการ Lesson B Interviews โดยได้เผยว่าตั้งแต่เด็กก็มีความฝันที่อยากจะเป็นไอดอลเพราะอยากทำให้เพื่อนๆมีความสุขตั้งแต่สมัยมัธยมก็จะฝังตัวอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์เด็กดี จนกระทั่งได้มา cast เป็นพิธีกรรุ่นแรกของรายการสตรอเบอรี่ชีสเค้กทางช่อง สาม ทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น และมาโด่งดังในโลกออนไลน์กับการร่วมงานกับเพื่อนๆในช่อง VRZO จนทำให้ชีวิตทับทิมเปลี่ยนแปลงไปทันที เราสนุกมากกับโลกอินเทอร์เน็ตยุคนั้น จริงๆ เป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับเป็นเด็กจันทบุรีช่วงแรกๆ cast งานคุณแม่ก็ขับรถสี่ชั่วโมง พาเรามา cast ที่กรุงเทพสุดท้ายเราได้โอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่ ถ้าให้นิยามตัวเอง คือเรามองตัวเองว่า เป็นเด็กตลกถ้าอยู่ในห้องเรียนเพื่อนๆจะเรียกว่าเจ๊มันคือจะมีความก๋ากั่นชอบทำให้คนหัวเราะเราไปโรงเรียนเราชอบทำให้เพื่อนหัวเราะ ส่วนในเรื่องดราม่าในอดีตหลังจากที่กลุ่มเพื่อนๆ VRZO แยกย้ายกันแบบต่างคนต่างไปทับทิม ก็ตกเป็นเป้าโจมตีจากสังคมโซเชียลและกล่าวหาว่าเธอเป็นต้นเหตุรวมถึงเรื่องความสัมพันธ์กับอดีตสามีปลื้มสุรบทที่เธอบอกว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ถูกคนเข้าใจผิดเป็นบทเรียนที่ทำให้เธอแข็งแกร่ง เรารู้สึกขอบคุณมากๆทุกคนเลยอะมันเหมือนเราได้บทเรียน เพราะวันนี้ทับทิมรู้สึกว่าอะไรก็มาหักเราไม่ได้แม้กระทั่งความรักก็แล้ว แต่มันเหมือนได้เรียนกับตัวบอสมาแล้วทุกวันนี้ เวลาทับทิมเจอปัญหาอะไรไม่ใช่ไม่เจอไม่ได้แบบอยู่แบบมีความสุขทุกวัน มันก็ไม่ใช่โลกสวยขนาดนั้นนะคะเจอ แต่ว่ามันเบาไปเลยกับสิ่งที่เราเคยเจอ ก็จะโดนว่าเป็นปัญหาที่เราแบบทำให้เพื่อนๆแตกกัน แต่ว่าทับทิมอ่านแล้วทับทิมรู้สึกไม่โกรธนะคะ เพราะว่ามันไม่จริงถ้าเราเป็นคนนอกดูก็อาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ ตอนนั้นทำอะไรไม่ได้เลยทุกไหมทุกเราแค่คิดว่า ให้เวลามันเปิดเผยอะไรเอง อีกทั้งทับทิมยังเผยถึงเรื่องสุขภาพว่า เธอตรวจพบว่ามีเนื้องอกที่สมองใหญ่ประมาณ หก เซนติเมตร เป็นเนื้องอกชนิดดีที่สามารถจะฝ่อไปเองได้หากดูแลสุขภาพดี โดยเธอ และครอบครัวก็ตัดสินใจว่าจะไม่ผ่าตัด และเลือกดูแลสุขภาพ ซึ่งปัจจุบันก้อนเนื้องอกก็มีขนาดเล็กลง และไม่ส่งผลต่อสุขภาพของเธอ